โอ้โห
Apa pula lah, Lena. Udah kuat lagi.
ทุกเลยไม่เลยเหรอ
Oi, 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 oi.
นี่คืออะไร
Macam ni, awak dah, apa tu ni?
คืออะไร ปฏิกายก็อย่า
อะไรอ่ะฉันได้เดี๋ยวก้าวอ่ะทุกเรื่องก็ได้
Eh, cek lah, cek lah. เอาเลยนี่
ยิ้มเลย
เขาก็หล่นหล่นแล้ว
ดูนะครับเพื่อนเพี้ยนไอเพี้ยน
โอเคแค่ไหนเนี่ย
นี่นี่นี่
ไอเพี้ยนไอเพี้ยน นี่นะครับ
อืม
สิบสี่บนไหม
อืมวิดีโอ
กูเลยทำอะไรเธอไม่ชอบผู้ชายเป็นพล
นี่นะครับเพื่อน
Aku salah.
อืมอืม
ๆนี่สุกด้วยสุกด้วย
แกเราเถอะ
ดูกันเลย
Aku aku lu ni
พอเกตีไอ้กูเกตีเอาคนที่นี่ปะ
ดูกันเลยเลย
นี่นี่
นี่ เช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 ตีเหรอ
ดูกันเลย ดูกัน
แกเรายอดีเนี่ยตุยเท่าไปเนี่ย
คุยกับเหรอเอ๊ะ
ดูกันเลย โอ้โหโอ้โหอยู่ดีอยู่ดี
โอ้ปีเลือดอะไรเนาะ
บัตรนะเจ
นี่นะครับเพื่อน
อืม โห
เพื่อนๆโอ้โห
โอ้ทับบ้าเหรอเนี่ย
อืม
อ่ะทับลายคือเพเบ้เลยชิดบุญเหรอ
โอ้พัดด้วยยะเดี๋ยววิดี
นี่นะครับเพื่อนๆ
ด้านหน้าวิชาว่า
วิจิกาบ่ะเฮติไว้ยันนี่นะ โทษนะ
โอ้โห
ดูปลีเด้
เดี๋ยวได้ละวิดี
อืม
อ้นน้อยนะ
ดูมาเร็ว บวกเบ็ดที่หนึ่ง
ทุเตียที่เนี่ย อ๋ออุดตอตอตอ
อืม ไม่เคยเลยอะไร โอ้เอาไปกันใช่ใช่ใช่
ตับไหล